เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วยเพจ Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน รับเติมเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับจะมาบอกนะครับ เอาเรียกว่าเป็นเทคนิคแล้วกันนะครับ ที่อาจจะช่วยได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการฟาร์ม job นะครับ ก่อนที่คลาสสามจะเข้ามานะครับ ในสิ้นเดือนนี้นะครับ คือนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเวลาที่ฟาร์ม map คนคุกใช่ไหม คือโดยปกติเนี่ยนะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดเนี่ยนะครับ มันเป็นเวลาที่เรียกว่าใกล้ war นะครับ คนเขาก็เลยไปเรียกว่าไปเตรียมตัวที่จะ war กันนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ map คนคุกเนี่ยนะครับ มันจะแน่นนะครับ แล้วก็แทบจะไม่มีกองว่างเลยนะครับ จะต้องไปอาศัยนะครับ แจมกันเอาเองนะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟาร์ม map นี้อยู่นะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับ การสวมใส่ของนะครับ เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่จะช่วยคุณได้นะครับ ในการรีด damage เพื่อที่จะยิงมอนนะครับ คือนะครับการใส่เซตสี่สิบนะครับ ต้องบอกว่าการใส่เซตสี่สิบเนี่ยนะครับ ผลของมันเนี่ยนะครับ เมื่อ monster เนี่ยนะครับต่ำกว่า สามสิบเปอร์เนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้เนี่ยมันดีกว่าเซตแปดสิบยังไงนะครับ เซตแปดสิบเนี่ยนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าเวลาที่มันเกิดผลเนี่ยนะครับ มันจะส่งค้างคาวไปนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยตีมอนตัวนั้นนะครับ หรือว่าตัวเป้าหมายที่เราตีเนี่ยนะครับ จะโดนลดเกราะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ มันจะใช้ได้ดีนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับใน map นั้นเนี่ยนะครับ monster ตัวนั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีคนที่ฟาร์มนะครับเพื่อที่จะเรียกมอนอีกกองนึงเข้ามาหาเราใช่ไหมเราก็จะได้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากปกติเนี่ยตีสามตัวนะครับ ในขนาดกลางเนี่ยก็จะเป็นตีสี่ถึงห้าตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าไปฟาร์มตรง Orc Lady ที่มันยืนจุดสี่ตัวเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะได้ถึงหกตัวเลยนะครับ แต่มันใช้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ กับการที่เราเนี่ยจะไปแจมคนอื่นนะครับอ่ะสมมุตินะครับเนี่ยผมจะเข้ามาแจมกองนี้นะครับ ที่พระเนี่ยผมตีอยู่นะครับ คือนะครับ damage ที่เราจะได้เนี่ยนะครับ มันจะไปเพิ่มหลังจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพในการแจมของเราเนี่ยมันก็เยอะขึ้นถูกไหมเพราะว่าเราทำ damage กับมอนเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราจะได้เนี่ยนะครับมันก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ลองมาปรับใช้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟาร์มในส่วนของ Zombie Prisoner นะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยนะครับก็คือการฟาร์มมอนนะครับที่ให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเน้นไปที่ job นะ อ่าทีนี้นะเราจะมาดูกันที่ตารางนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่านะครับผมเนี่ยนะครับเล่น snipe นะครับเลเวล เก้าสิบ ถูกไหมแต่ว่านะครับตัว Goblin นะครับ Steam Rider เนี่ยนะครับมันเวล แปดสิบห้า ใช่ไหมครับ แสดงว่าตรงนี้มันห่างกันเกินสามเลเวลละมันครับมันจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมห้าร้อยสิบ คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ได้อยู่ที่ สี่ร้อยแปด นะครับต่อหนึ่งตัวนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปฟาร์มซอมบี้แล้วนะครับจำนวน อี เอ็กซ์ พี ที่มันได้ต่ำกว่าเนี้ยนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปแย่งฟาร์มซอมบี้กับคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมอนนะครับที่มันเลเวลห่างจากเรามากขึ้นเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยตีมันแรงขึ้นนะครับเราไปเน้นจำนวนเอาก็ได้นะครับอย่างในเซิร์ฟ X ของผมเนี่ยนะครับคนเขาก็จะมาฟาร์มซอมบี้กันนะครับเขาไม่ค่อยมีใครไปฟาร์ม Goblin Steam Rider นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคืนเนี่ยมันจะเหลือกองที่มันว่างอยู่นะครับให้เราไปฟาร์มตรงนั้นจะดีกว่านะครับถ้ามันได้น้อยกว่า สี่ร้อยแปด นะครับตัวเลือกถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลือกของนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ Job เนี่ยให้เท่ากันนะครับ Monster ที่ให้ อี เอ็กซ์ พี และ Job เท่ากันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับใน map เดียวกับ Zombie Prisoner นะครับก็คือ Skeleton Prisoner ตัวนี้นะครับมันจะให้ สามแปดแปด กับ สามแปดแปด เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องมาเทียบกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าซอมบี้มันเต็มนะครับเราก็แค่ย้ายมาดูที่ Skeleton Prisoner นะครับหรือว่าในกรณีนี้นะคุณอาจจะพิจารณานะครับไปตีตัว Lotha Sario ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่ามันให้ job ถึง สี่ร้อยสาม นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวขนาดใหญ่นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็น Knight นะครับหรือว่าอาชีพพ่อค้าเนี่ยที่ไปฟาร์มนะครับมันจะค่อนข้างได้เปรียบแล้วก็ปิดมอนได้ไวนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นในการปิดมอนไวมากกว่านะครับอาจจะไม่ต้องไปกระจุกนะครับเป็น Knight เนี่ยอาจจะไม่ต้องไปกระจุกอยู่ที่ Zombie Prisoner เหมือนกับคนอื่นเขาก็ได้นะครับเป็นการลดภาระของตัวเองไปด้วยนะครับไม่ต้องหัวเสียนะครับทางอีกทางหนึ่งนะครับเป็นทางที่สี่นะครับเป็นตัวเลือกนะครับก็คือการฟาร์มมอนที่ให้ อี เอ็กซ์ พี Job หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเลเวลแปดสิบหกนะครับแล้วคุณอยากจะมาฟาร์ม Zombie Prisoner นะครับแต่ว่ากองมันเต็มอย่างเงี้ยนะครับมันถึงเลเวลที่คุณสามารถฟาร์มได้แล้วนะครับคุณอาจจะพิจารณาไปฟาร์ม Baphomet Junior ก็ได้นะตรงนี้เนี่ยอ่ะเห็นไหม Baphomet Junior เนี่ยให้ job อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สองสามสาม นะครับเป็นขนาดเล็กนะครับไม่ค่อยมีคนไปตีนะครับเลเวลห่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้คุณเนี่ยสามารถปิดมอนได้ไวนะครับแล้วเราก็ไปเน้นจำนวนเอาก็ได้นะครับในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะไปฟาร์ม Orc Lady ก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังห่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับหรือว่าจะห่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับมันให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับอยู่ที่ สามสองแปด นะครับในส่วนของจุดฟาร์ม Orc Lady นะครับแนะนำเป็นจุดนี้นะครับเพราะว่านะครับตรงเนี้ยนะครับหนึ่งกองที่เราจะได้เนี่ยก็คือ Orc Lady สี่ตัวนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่เซตแปดสิบด้วยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะยิงตัวนี้มาด้วยนะครับหรือว่าฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นการเรียก Orc Lady เข้ามาด้วยนะครับอาจจะได้ในหนึ่งกองเนี่ยอาจจะได้ ห้าถึงหก ตัวเลยนะครับฟาร์ม Orc Lady เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นะครับก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับทีนี้วิธีการคำนวณนะครับให้คุณจับเวลานะครับห้าวินะครับว่าในห้าวิเนี่ยคุณน่ะสามารถปิดมอนได้กี่ตัวนะครับสมมตินะครับว่าผมเนี่ยในห้าวินะครับผมสามารถปิด Orc Lady ได้อยู่ที่สี่ตัวนะครับโดยที่ไม่โดนแจมเลยนะตอนหนึ่งตัวเนี่ยนะครับเต็มๆของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือได้สามสองแปดถูกไหมทีนี้เราได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แล้วก็มาคูณเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ ใน ห้า วิเราปิดได้ สี่ ตัวนะครับ ก็คูณ สี่ ไปเลยนะครับ คูณจำนวนมอนนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็เอามาคูณนะครับ ให้เป็น หนึ่ง นาทีนะครับ ก็คือเอา เจ็ดแปดสี่ เนี่ยนะครับ ไปคูณกับ สิบสอง นะครับ เพราะว่า ห้า วิเราปิดได้ สี่ ตัวถูกไหม ห้าสิบสอง เนี่ยมันก็คือ หกสิบ วิใช่ไหมครับ เราก็ไปคูณ สิบสอง นะครับ มันจะได้ เก้าพันสี่ร้อยแปด ต่อนาทีนะครับ ทีเนี้ยเราจะคิดเป็นชั่วโมงแล้วว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ทีเนี้ยเราก็เอาไปคูณ หกสิบ เลย อี เอ็กซ์ พี ที่เราจะได้นะครับ ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็คือ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าเทียบกับซอมบี้เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ที่อยู่ในจำนวนอาจจะต่างกันประมาณ สองถึงสาม แสนนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณถูกแจมอยู่ในซอมบี้ Prisoner เนี่ยนะครับ บางคืนเนี่ยนะครับ ยืนเนี่ยอาจจะแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับ การเปลี่ยนตัวเลือกในการฟาร์มนะครับ ลดไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าตัวเลือกของการฟาร์มมอนใน job นะครับ ที่เท่ากับ base อี เอ็กซ์ พี เนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่คุณควรจะทำนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะต้องบอกว่ากว่าจะได้เปลี่ยนคลาสสามเนี่ย ก็คือคลาสสามเนี่ยมันเข้าไป สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักที่นะครับ แล้วทีนี้ถามว่านะครับ อีกประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ ต้อง job อยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเรียกว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือนะครับ ถ้าให้ประมาณคร่าวๆนะครับ สี่ วันเนี่ยจะได้ประมาณหนึ่ง job นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ job หกสิบห้า นะครับ อันเนี้ยเรียกว่ายังพอเปลี่ยนทันอยู่นะครับ ในระดับ job ที่ หกสิบห้า นะครับ ในส่วนของการมาสิ้นเดือนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเกินเนี้ยนะครับ อาจจะต้องเกินไปอีกหนึ่งหรือสองอาทิตย์นะครับ ก็ต้องลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ จากตารางนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตารางนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแปะให้ไว้ในลิงก์ description นะครับ ก็คือเคยมีแปะให้ไปแล้วนะครับ ก็เอาไปลองคำนวณดูนะครับ ว่าควรที่จะไปฟาร์มตัวไหนดีนะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าพยายามเน้นจำนวนเข้าไว้นะครับ ถ้าเกิดว่า อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้เนี่ยมันน้อยลงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ไปละนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ